สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้พึ่งก็อยู่ที่หาด Tramore นะคะ ลูกพึ่งก็ไม่ยอมเข้ากล้องสักทีหนึ่งค่ะ ดูเอาเถอะค่ะ หาด Tramore เป็นหาดหนึ่งของเมืองวอเตอร์ฟอร์ดนะคะ ประเทศไอร์แลนด์ค่ะ พึ่งเอาบรรยากาศสวยๆมาฝากเลยค่ะ ตอนนี้เป็นฤดูร้อนนะคะ หาดก็จะดูคึกคักนิดนึงค่ะ ตอนนี้ที่เพิ่งไปนี่คือเย็นมากแล้วนะคะ ประมาณทุ่มกว่าๆเกือบสองทุ่มแล้วค่ะ ลูกน้อยพึ่งก็มีความสุขกับการเก็บหินเล่นค่ะ เขามีความสุขมากนะคะกับการเล่นก้อนหินค่ะ ให้พ่อพาไปดูน้ำทะเลใกล้ๆนะคะ แรกๆก็ดูดีกันอยู่ค่ะ เดี๋ยวดูหลังๆนะคะ ก็เปียกค่ะ แต่เด็กก็ชอบนะคะ ชอบมากเลยหัวเราะคิกคักค่ะ แม่บอกว่าขึ้นมาเลยค่ะ ไม่เปียกค่ะ ตอนนี้ก็คืองอนแม่แล้วนะคะ งอนแม่ค่ะ เดินหนีแม่ค่ะ ขึ้นฝั่งนะคะ มีลูกชายก็จะสนุกสนานแบบนี้ค่ะ ปิดท้ายด้วยบรรยากาศหาดอีกครั้งนะคะ ก่อนที่เราจะไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย